เคอรี่จะสามสิบเก้าบาท ถ้าเป็นไปรษณีย์ไทยจะเป็นห้าสิบบาท โอ้ แพงกว่าเขาเลยนะ ถ้าเราจะสั่งซื้อของจาก Shopee แบบเก็บเงินปลายทางจะทำยังไง ไปดูกันครับ ช่วงนี้หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยได้ออกจากบ้านนะครับ ก็อาจจะมีการใช้บริการซื้อของออนไลน์นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำแอป Shopee นะครับ วันนี้ผมจะสั่งซื้อแบตเตอรี่ Nokia นะครับ เป็นค้นหาสิ่งที่ต้องการนะครับ อยากได้อะไร สามร้อยห้าสิบบาท ทำไมร้านนี้ เก้าสิบเก้าบาท เรามาดูรีวิวกันก่อน ทางร้านจะส่งเร็วมากครับ สินค้าใช้งานได้ดีนะครับ ส่งเร็วราคาไม่แพงด้วย โอเค เก้าสิบเก้าบาท เราก็กดใส่รถเข็นไว้ก่อน เพิ่มไปยังรถเข็น แล้วลองไปเลือกร้านอื่นดูก่อนนะครับ อย่าเพิ่งรีบซื้อ อันนี้ร้อยแปดสิบเก้า มีร้านเมื่อสักครู่นี้ที่เรากดลงรถเข็นไปอะ บี พี ซี แอล ตัวนี้ สรุปว่าจะซื้อร้านนี้แล้วกันนะ เราก็ชำระเงิน กดตรงนี้ เราก็มาเลือกใส่ที่อยู่ของเรา เราก็ใส่ที่อยู่เบอร์โทรของไปเข้าไปนะครับ อันนี้ผมใส่ที่อยู่เบอร์โทรตามนี้ไปแล้ว เราสามารถเลือกการจะส่งได้นะว่าจะใช้ เจ ที Express ยี่สิบเก้า บาท ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยน เคอรี่จะ สามสิบเก้า บาท ถ้าเป็นไปรษณีย์ไทยจะเป็น ห้าสิบ บาท โอ้ แพงกว่าเขาเลยนะ ผมเอาเคอรี่ดีกว่า สามสิบเก้า บาท แพงกว่า เจ ที สิบ บาท แต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนเคอรี่แถวบ้านผมจะส่งไวกว่านะฮะ กดยืนยัน เลือกวิธีการชำระเงิน เราสามารถเลือกใช้บัตรเครดิต บัตรเดบิต แล้วก็ mobile banking ชำระผ่าน เอ ที เอ็ม ก็ได้ แล้วผมจะเลือกชำระเก็บเงินปลายทางนะฮะ ก็คือเก็บเงินปลายทางเนี่ยก็คือเขาเอาของมาส่ง เคอรี่เอาของมาส่งให้เรา เราค่อยจ่ายเงินให้เขานะเป็น หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาทนะฮะ ทำการสั่งสินค้า ทีนี้เราก็รออนุมัติแล้วก็รอรับของ ถ้าชื่นชอบคลิปก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ